ค่ะทุกคนมาบีบสกุชี่ตามอีโมจิของเรากันค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกของเราก็จะเป็นเลนะคะ น้องก็อาจจะสีเข้ม ต่อไปนะคะเป็นขนมปังนะคะ เราจะอันแบบที่เราไม่ได้ทำเองอ่ะ เราจะไม่ไม่ไอ้นั่นนะ เราจะไม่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 อันนั้น เราจะไม่ใช้นะคะ ขนมปังชิ้นต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องวัวค่ะ ขออนุญาตเป็นสี่เหลี่ยมนะ ต่อไปนะคะเป็นแอปเปิลค่ะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ขอหาดูก่อนค่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ขอหาก่อน